สวัสดีจ้า เช้านี่กะมาเบิ่งครัวโบราณอีกคือเก่าละจ้าพี่น้อง ต้มน้ำร้อนซื่อๆตินะ
อืม
เอา
ต้มยา
ต้มน้ำร้อนกินยาโบราณ มันดีบ่ล่ะยาอันกิน ไปหากินซุ่มซี่ซุ่มหา ครัวบ้านๆค่ะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินก็ว่าเฮ็ดไว้แล้ว ของแม่พันนี้น่ะได้แกงขี้เหล็กเอาคือว่ามีแนวกินในอ้ายมีเท่านี้ตินี่
แก้วใส่เดียว
โอ้ย
ว่าหมูปลาลูกคอก
โอ้หมกปลาลูกคอก เพราะท่านได้เอามาเปิดติเนี่ยโอ้นี่
บ่แล้วเนี่ยว่าเรียกอุ่นนะ
นี่หมกปลาลูกคอก โอ้เป็นตาแซ่บแท้หมกปลาลูกคอกอ่ะ
ฟองแล้ว แค่กินแตงวนนี่ละครึ่งนึง
โอ้หมกปลาลูกคอกแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง บวบจีนะ
อืม
ยิ่งก็ขึ้นนั่นผักอันนั้นก็ได้ต้มละผักชีกนั่นละจินนะ
บวบบักบักบวบแล้วก็บักอื้อน้อยแล้วก็บัก
อืม
ไม่แงวที่ตำอางเอามาให้
เมื่อวานนี่แม่นยอดลวกยอดลวกยอดบักอึ
สามถุง
ต้มยอดบักอึ ว่าบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องมีหยังก็กินไปค่ะ กินไปตาม ที่เฮามีเมื่อมีเมื่อดีเมื่อบ่ไปซะละค่ะ ก็สิเมิดฝนไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องหนาวแล้ว ว่าแม่นว่าปลายฝนต้นหนาวดอกหนาวแล้วล่ะค่ะ เขาก็สิพอเจียวแล้วลงไปทุ่งไปท่าเขาก็เลี้ยงเบิดแล้ว บ่เกินเดต้นเดือนหน้าดอก บ่ฮอดกลางดอกต้นเดือนได้เจียวเสร็จเลย มันเลี้ยงหลายแล้วแม่เขาคนแม่ ค่ะปลูกผักไว้กินค่ะพี่น้องลูกซ้ายแม่พันนี้ปลูกผัก ปลูกผักไว้กินค่ะหน้าหนาวนี่เป็นฤดูหน้าผักแล้วค่ะพี่น้อง นี่ผักกาดโอ้ยพอเจ็บไปกินกับป่นกับแจ่วแล้วด้วยเนี่ย โอ้ ไปลูกไปตั้งใจเรียนเด้อเปิดเทอมแล้วเมื่อนี่ หลานสาวก็ไปโรงเรียนนะเปิดเทอม ผักกาดค่ะพี่น้องผักกาดผักกาด พอกินกับแจ่วแล้วด้วยนี่ลูกต้นใหญ่ๆนั่นไปกินกับป่นกับแจ่วกับป่น นี่เป็นผักกาดหินค่ะพี่น้อง ก็งามปานนี้ล่ะว่าแต่ผักบ่งามมันก็เริ่มขึ้นแล้วล่ะเอาปุ๋ยมาหว่านอีก กะเพราค่ะพี่น้องกะเพรา มองนี่แต่ก่อนน่ะจะว่าหกอันใดแน่ค่ะพี่น้องต้นไม้ต้นไหล ลูกชายเขาก็เลยจัดการเคลียร์พื้นที่ออก เปลี่ยน ก็เลยปลูกผักปลูกมีกิน ผักสีกินอยู่ใส่แม่คือบ่เห็นยิ่ง ขึ้นแน่บ่ล่ะ อืม เกิดบ่ดีแต่ก็ก่อใหญ่ผักซีจีนน่ะถ้าเขาได้เกิดอ่ะ นี่แหละค่ะชนบทบ้านเฮา ค่ะกะซ้ำนี่แหละค่ะ ฤดูหนาวมานี่ก็ปลูกผักปลูกมีปลูกของอยู่ของกินไป ปลากระเซ้าเลี้ยงแล้วค่ะพี่น้องเพราะประสบผลสำเร็จ ปลาไม่โตค่ะ มาเบิ่งองุ่นเนาะค่ะ องุ่นกระดกลายก็ได้เอาปิด ได้ดิดได้ตัดไปอันเฮ็ด ไปดองค่ะไปดองกิน ไปดองแช่อิ่มกินค่ะองุ่นน้อย ดกเกินโพดมันบ่ใหญ่ค่ะบ่โต แล้วเครือเขาก็ยังอ่อนแต่ว่าเขาของมันคือดก ติดดีแท้สนอก นะคะ ได้ผลค่ะองุ่นนี่ได้ผล ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ดก ต้นสลิดน้อยสลิดก็อยู่เทิงหันค่ะต้นกุ้ม ต้นกุ้มต้นผักโดกค่ะ ผักกระโดนน้ำ ค่ะ อันนั้นพอค่ะพอ ค่ะ พ่อแม่พันนี่อายุเก้าสิบกว่าปีค่ะเก้าสิบสองเก้าสิบสามแล้วค่ะแต่ว่าก็แข็งแรงอยู่ค่ะ หาเขากินเองได้ค่ะดูแลสุขภาพตัวเองได้ค่ะ แต่ว่ารุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับบ่เหลือแล้วค่ะไปจนหมดแล้ว ค่ะพี่น้อง องุ่นค่ะองุ่นได้ผลค่ะได้ผลได้ผล มาอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้อง มุมในสวนค่ะบัดเนี่ย มุมในสวนค่ะ อีกมุมของในสวนค่ะ ผักปังค่ะผักปังก็สิเมิดยอดแล้วล่ะ มันก็กายย้ำแล้วเนาะ เมิดฝนเมิดหยังแล้วก็สิ บ่มียอดแล้วล่ะด้วย กระชายค่ะปลูกไว้ถ่ายอยู่ถ่ายกินค่ะพี่น้อง นี่กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบใหญ่ นี่เป็นผักสาบค่ะผักสาบผักอีนุนค่ะ แต่ก่อนเอาใส่ถังค่ะบ่บ่บ่อันนั้นบ่แตก บ่แตกบ่แพ้ดีค่ะบัดนี้ลูกเลยเอามาลงใส่ ใส่ดินค่ะพี่น้องลงใส่อันนี้ ใส่ดินใส่พื้น แตกดีผุนมีที่ท่าว่าจะได้กินอยู่ค่ะผักอีนุนพันทวายค่ะ ผักสาบผักอีนุนพันทวายค่ะพี่น้อง อันนี้ผักติ้วค่ะผักติ้ว แต่บ่เป็นดอก เป็นแต่ยอดกินได้แต่แค่ยอดค่ะพี่น้อง กินได้แต่ยอดบ่ได้กินดอกเอ้ยผักติ้วจะว่าเป็นผักติ้วผงได้แม่พันนี้ซื้อมาปลูก โอ้ดีใจน้ำผักอีนุนผักสาบเนี่ยค่ะ ผักสาบผักอีนุนเป็นผักอันเดียวกันค่ะ เอื้นสองอย่าง เจ็บซุมือนะงอกกับบ่มียอดแล้วล่ะเนี่ย ค่ะ อืม ยอดบักอึฟักบักอึบักฟักท้อง นี่แหละค่ะคือสวนหลังบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ขอบคุณค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ